สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจ้ะ มากินข้าว ข้าวเหนียวกับปลาทอดนะจ๊ะ ปลาทอดนี่เราไปตกกันเองใช่ไหม
อ๋อ ตกมาเยอะแต่ไม่โดนอันนั้นนะ
อืม โดนอะไร
โดนปลาอีก
โดนเงี้ยงปลาค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
มันก็เจ็บ
เจ็บนิดๆใช่
เจ็บนิดๆ
แต่ว่าทนได้นะคะ
ทนได้นะคะแต่ไม่แม่หายยัง
แกะปลาให้อันดาก่อน หายแล้ว
หายแล้วนะคะ
นี่ อาลูก งวบ
อืม อร่อย
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
แม่เอาปลาไหนอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาดุก ปลาดุกอันนี้ตาบูนไป แทงปลามา
<laughs>
ได้มาตัวหนึ่งที่เหลือแม่นิดกับอันดาไปตกมาจ้ะ กินข้าว
หนูนึกว่าปลาอะไรหนูนึกว่าเต่า
เต่าที่ไหน ใครจะมากินเต่า
<laughs>
อ่ะ ถือไว้ค่ะ อืม หมดปากก็เอาใส่ปาก
อืมอร่อย
อร่อยไหม
นั่งกินข้าวข้างนอกค่ะ
อืม กินข้าวใต้ต้นไม้ นอกบ้าน
นอกบ้าน ลมเย็นนะคะ
ยังไม่มีลมเลยสักกะติดตึง
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวลม
<laughs> เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวลมก็มา
โอ้ โอเค
แบบที่ว่าอยากกินปลาฉลาม
ปลาฉลาม
อยากกินปลาฉลาม
โอเค นี่คือปลาฉลามนะคะ ทุกคน
ปลาน้อยเลย
มากินปลาฉลามด้วยกัน ระหว่างที่แกะนี้ก็ต้องดูก้างให้ดีค่ะ เดี๋ยวไปติดคอ
ไปติดคอหนู
อ่าลูก ใช่ อร่อยไหมคะ แม่หมักอร่อยไหม
อ๋ออ๋อ
อ้าว ข้าวด้วยจ้ะ <laughs> แม่นิดก็หมักเองนะจ๊ะ ทอดไม่
อืม
<laughs> มันดำเพราะว่าใส่นี่ค่ะ อะไรนะ ซีอิ๊วดำ มันก็เลยออกดำ
มันก็เลยออกดำๆซีอิ๊วดำมันก็เลยออกดำๆ
ๆ ชิมอ่ะ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม ติดมือ
ร้อนๆนะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ
นี่ปลาหมอ
ปลาหมออันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่
ปลาด็อกเตอร์
อันนี้
ปลาอะไรนะ ปลาด็อกเตอร์
ปลาด็อกเตอร์
ปลาหมอ
แต่อันนี้มันไม่ใช่นะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เออหนูนึกว่า
ก็คัดจมูก
หนูนึกว่าที่แม่โดนเจ็บมือเมื่อกี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้
เหรอ
อืม ปลาสวายหนุนค่ะ ปลาสวายไม่ ไม่โตมากค่ะ ประมาณเท่านี้ ตกได้
ตกได้เนี่ย
แล้วทีนี้ จับมันตอนจะปลดเบ็ด ไอตัวเงี้ยงมันอะ เขาเรียกอะไร คีบมันเหรอ เงี้ยงมันอะ ข้างๆอะ มันสะบัดมาโดนนิดหนึ่งอะปวดเลยนะ ปวดจริง
ปวดจริงๆนะ
ใช่ จืดเลย
บ้านย่าก็มีนะปลาสวาย
เออ ปวดเลยอันดาก็ตกใจแม่เจ็บใช่ไหม
ให้มีบัลเลอร์ด้วย
อืมแต่ว่า
ปลาตัวก็
มันไม่แบบ มันไม่ได้แบบเลือดนะ มันไม่ได้เลือดขนาดนั้นคือแบบมันซิบซิบแต่แบบมันปวด
ฮะ
อืม
ฮะ บ้านพี่โรถไม่มี บ้านพี่โรถไม่มี
อ๋อคันจมูก
บ้านพี่โรถไม่มีอัมไม่มีอัม
ไม่มีอะไร จะพูดอะไร
บ้านพี่โรถ ไม่มีบัตเตอร์บ้านพี่โรถไม่มีบัตเตอร์
อืมอ่ะอ่ะอ่ะข้าว เอาเคี้ยวให้หมดก่อน อืมน่ากินเอง
ปลาตัวนี้คือปลา
อืมโอ้ยโดนหน้าคน
เกะยังไงโดนน้ำ
รู้แล้วทำไมคันจมูกนี่ผม ผมมันปลิวมาใส่จมูกกิ๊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 ก
คัน
เนี่ยหยิบออกให้แม่นะ ดึงออกเลยนี่นี่หยิบเลยหยิบเลย
หยิบยัง แม่หนูหยิบอย่างนี้เลย
อืม
หนูหยิบยังไงหนูหยิบอย่างนี้
ดูกลางให้ก่อนนะจ๊ะที่รัก อ่ะ
ทุกคน
งับ
อืม
อืมแสบเอามือออกมือมันจะเหม็นปลา
อืมเดี๋ยว
ลองปลาดุกมั่งจ๊ะ กินถูกปลาเลยเรา โปรตีน ใช่เปล่า เนื้อสัตว์เนื้อปลามีประโยชน์มากมาย
มีประโยชน์มากเลย
อ่ะถือ อืมหมดปากก็ใส่ปากนะจ๊ะ
มีปลาทุกชนิดเลยค่ะ
มีปลาทุกชนิดเลยนะคะ ไม่มีแต่กระปลาฉลามนี่แหละค่ะ
ต้องไปตกแม่น้ำอะไร
อืม
ไม่อยากไปตกแม่น้ำไม่ชอบหนูกลัวด้วย
ไม่มีดวงเดิม หัวปลาดุก มันก็จะมีเนื้ออยู่นิดหน่อย
จะมีเนื้อ
ใช่ คุยไปกินกันไป
ปลาดุกอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ยปลาดุกอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตามประสาแม่ลูก ก็ปลาดุกนี่แหละ
เป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เอ้ย
จะไปมองยากี
จาม อืมปล่อยเขา อ่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดไหว หล่นเลยค่ะ อืม อ่ะ
ปลา
ถือ
ปลาเหรอปลานะ
เออเออ
ปลาอะไร
ปลาอะไรก็กินไปเถอะ ไปละค่ะเดี๋ยว
นู
ไปดูคลิปต่อไปกันนะคะขอบคุณคะ
ห้ามบิด ห้ามบิดคลิปห้ามบิดคลิ่ ป